อัปเดตล่าสุดราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 6 กันยายน 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวโพดมาฝากพี่ๆ น้องๆ ชาวไร่ข้าวโพดกัน เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 6 กันยายน 66 จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 7 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาท 28 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของจังหวัดของท่าน ท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุย แจ้งข่าวพี่ๆ น้องๆ เกษตรกรท่านอื่นได้นะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ชาวไร่ข้าวโพด ยังไงฝากกดติดตามด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ